ทุกคนครับวันนี้ผมจะพามากินร้าน beekitchen ที่หาดใหญ่กันนะครับอากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีปลาคาร์ฟจำนวนมากเลย วันนี้เรามากัน4คนนะครับ อาหารเริ่มทยอยมาแล้ว วันนี้เราสั่งเป็นแกงส้มปูนิ่มนะครับ ดูจากสีแกงส้มแล้วน่าจะเป็นแกงส้มที่แซ่บเลยครับผม เมนูต่อไปที่สั่งก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ รสชาติก็กลมกล่อมกำลังดีเลย กันที่เมนูต่อไปก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นปลาหมึกนึ่งมะนาวร้านนี้จะเหมาะสำหรับมาเป็นครอบครัวนะครับ มีมุมถ่ายรูปมากมายเลย ขออนุญาตทานข้าวแป๊บนะครับ ตอนนี้ก็มาลองกินแกงส้มกันก่อนนะครับกำลังอร่อยเลย มาดูกันนะครับเนี่ย แกงส้มปูเนื้อแน่นๆเลย กินยังไม่ทานเสร็จเลย เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนะครับ เอาเลย1 2 3แชะโอเคจ้า เดี๋ยวนะ อีกสักรูปหนึ่งเอา1 2 3แชะยิ้มเลยนะ มาทานกันต่อเลยนะครับ ส่วนตัวนะครับ ผมว่าแกงส้มอ่ะเป็นแกงส้มที่แซ่บมากเลย อร่อย เผ็ดกำลังดีเลย มาต่อกันที่ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ อีกเมนูหนึ่งที่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นปลาหมึกนึ่งมะนาว แต่ยังไม่ทันถ่ายเลยผ่านไปทีหมดแล้วอ๋อลืมเลย มีเมนูจะเป็นผัดผักนะครับ สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้ก็ประมาณพันกลางๆนะครับใครอยู่ใกล้ๆก็มาลองดูนะครับร้าน beekitchen ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ